สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง BAK FLUK CN นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวชากยมุนี หรือพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ โอ้โห มา skill หนึ่งอ่าสร้าง barrier เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ยกเลิกผล buff ด้านลบนะครับ ถือว่าเป็น skill ที่ดี ส่วนอ่า skill ที่สองยกเลิกภาวะอมตะนะครับ สร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ยกเลิกผล buff นะครับ แล้วก็เปลี่ยนศัตรูจากธาตุแสงเป็นไร้ธาตุนะครับ ถือว่าเป็น skill ที่โอ้สุดยอดกว้างด้วยนะครับ ส่วน buff กลุ่มก็พลังโจมตีไม่มีอะไรมาก ส่วนออกปฏิบัติการลอบสังหารนี่ก็โอ้โหโดน nerf เยอะมากครับ โอ้โห มาดู status คร่าวๆครับ พลังโจมตีเวทโอ้โหสองล้านกว่าเลย พลังชีวิตก็เยอะนะฮะ ระยะยืนโอ้โหใกล้มาก อัตราการใช้ skill หนึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown เจ็ดวิ อัตราการใช้ skill ที่สอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดวินะครับ ก็แร่ธาตุค่อนข้างเยอะนะฮะ มาดูกันใน stage หลักเลยนะครับ เราจะมาทดสอบความแรงกัน ที่ด่านสามร้อยเก้าสิบหกครับ <coughs> ผมใส่เกียร์อัปเกรดธาตุนะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูเกียร์ใหม่ โอ้โห ลืมให้ดู มาดูกัน buff หน้าป้อมไปหนึ่งที วิ่งมา ยังไง ยังไม่ใช้ skill ครับ ยัง ใช้ยังครับ ยังครับ โอ้โห ตีแรงมากครับ ตีธรรมดาดู แรงมาก ไหวพริบนะครับเนี่ย ไหวพริบตีธรรมดาแรงมากอะไรเนี่ย ตุ้ม ตายครับทีเดียว โอ้โห ทีเดียวตายนะ สุดยอด อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ damage นะ ผมไม่ได้ใส่เกียร์ใช้ skill นะครับ มันเลยไม่ออก skill นะ โอเค เรามาดูกันต่อที่ด่านร้อยสี่ร้อยสามสิบสองกันเลยนะครับ มาดูว่า skill มันกว้างแค่ไหนนะ แล้วก็หลบ skill ดีไหมนะครับ <coughs> ดูครับ buff ไป ยังไม่ใช้ skill นะ บูม โอ้โห กว้างมาก แรงมากครับ มอสยังไม่ตายนะ มอสเลือดเยอะมาก <coughs> ดูครับ ยังไม่เป็นตัวเล็กเลยนะ หลบ หลบค่อนข้างดีครับ แต่ผมไม่ได้ใส่ต้านร้อยนะ ต้านแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ skill ค่อนค่อนข้างกว้างเลยนะครับ แต่ก็ตายง่ายอยู่นะ ขนาดใช้พลังชีวิตไปช่องหนึ่งเลยนะ ตัวค่อนข้างบางครับ ยืนใกล้ด้วย ข้อเสียของมันก็มี มีแค่ แค่นี้แหละครับ จริงๆ ถ้ายืนไกลกว่านี้ โอ้โห สุดยอด นี่ครับ มีความบอบบางนะ แต่ damage ของเขานี่ของจริงครับ แรงมาก ธาตุไฟโดนนี่หูยมีร้องครับ โอเคครับ ก็ <coughs> แพ้ไปนะ บอสด่านนี้มันตีแรงครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู อ่า stage PVP กันนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอะอัดคลิปแล้วครับ แต่มัน โปรแกรมอัดคลิปมันไฟล์หายนะครับ ผมเลยต้องมาดู replay เอานะครับ ทีมแรกที่ผมตีก็ตัวค่อนข้างโหดนะครับ แต่เกียร์เขาไม่มีเกียร์ลดแร่นะครับ แร่ค่อนข้างหนักนะครับ ผมเลยจัดไปให้หนึ่งดอก <laughs> มาดูกันนะครับ ชอบมากเลยทีมแร่เยอะๆเนี่ย ตัวโหดก็จริงครับ แต่ก็ไม่ใส่ลดแร่นะ โอเค มาครับ <coughs> ชากาเราวิ่งมาโดนแช่แข็งไป กดอมตะไปครับ ยังไง กระโดดยัง โดด บึ้ม โอ้โห ดูครับ ดูอ่า อ่า บาวแสงนะ หายเลยนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนอ่ะ จากธาตุแสงเป็นไร้ธาตุนะ โอเค ถ้าแสงเจอนี่หูมีร้องครับ เพราะว่าโหดมากครับ มันทำให้เพื่อนเราตีแรงขึ้นด้วยนะ เพราะว่า อ่า ถ้าตีธาตุอื่นตีอ่าไร้ธาตุเนี่ยมันจะแรงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ น่าจะใช่นะ หนึ่งจุดห้า เท่านะ โอเค ดูครับ นี่ครับ ชาขาตี บาวแสงนี้ไม่ได้เล่นนะ กับ อ่า อดูบิสนะ ไม่ได้เล่นเลย หายเลยครับ อดูบิส ตีแรงจริงครับ นี่ครับ พอมีเพื่อน เพื่อน อ่า บัฟใช้ skill ให้เนี่ย โอ้โห โดดกันรัวๆครับ นี่ครับ ก็ชนะไปนะครับ ตานี้ เขาปล่อยตัวไม่ทันนะครับ แรกเขาเยอะ <laughs> ตัวโหดก็จริงนะ โอเค ชนะไปครับ เป็นตัวที่ดีนะครับ ชากะ ถ้ามีแร่ อ่า มี มีเกียร์ support เขานะ แล้วก็สัปดาห์นี้ อ่า เป็น buff ธาตุน้ำด้วยนะครับ ทำให้ชากะนี้น่าเล่นขึ้นนะ อ่า มาดูทีมต่อไปกันนะครับ ทีมนี้ก็ธาตุน้ำค่อนข้างเยอะนะ ธาตุไฟเหมือนจะมีตัวเดียวนะครับ เป็นรีไวหรือเปล่า นี่ผมไม่แน่ใจนะ อ่า ใช่ครับ เป็นรีไวนะ มาดูกันว่าตีธาตุน้ำจะเป็นยังไงครับ เกียร์เขาก็พอมีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรเท่าผมนะ ทีมผมเหนือกว่าครับ แต่จะไม่ให้ดูว่าชากะตีธาตุน้ำจะเป็นยังไงนะ ธาตุที่เสมอกันนะครับ ดูครับ โดนแช่แข็งอีกแล้วครับ ตานี้ โอ้โห ยังไงครับ ชากะโดดหรือยัง บัฟไป ยังไงครับ โดดปึ้ม เหมือนจะมีเลมตายอยู่นะครับ ยังไง โดดยังครับ ชากะบัฟโดดปุ้ม หูยรีไว้ข้างหลังไงหายเลยครับหูย damage จากชากะเรือไก่ทองครับเนี่ยโอ้โหกระเด็นด้วยนะ ไก่แถวไก่ทองผมก็ตีแรงนะครับ นี่ครับมาดูกัน นี่ครับโอ้โหแรงมากนะ ตีธาตุน้ำด้วยกันนี่แรงมากครับ เอาชนะไปนะครับ ทีนี้ก็ได้กว่าเรานะ แต่ก็ตีธาตุน้ำหายเลยนะครับ อ่าก็ขอจบการรีวิวไปเพียงแค่นี้นะครับ อ่าผมให้คะแนนตัวนี้ เก้าเต็มสิบเลยนะครับ ข้อเสียก็มี แร่เยอะยืนใกล้แค่นี้แหละครับ ส่วนความสามารถ ปฏิบัติการลอบสังหารก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์นะเออ ผมไม่แนะนำให้ปั้นเก้าดาวนะครับ ใครปั้นแล้วเดือนนี้ก็หยิบมาจับมาใช้ได้นะครับ ว่าเดือนสัปดาห์นี้มาพลาดน้ำนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ